Last player standing.
What?
หากฉันมีเวทมนต์
I know exactly.
เป็นแม่มดมีฤทธิ์มันในนิยาย
หนังบูแอคชั่นสองพันยี่สิบ
จะเสกให้
เออ เฮ้ย เก็บเอ็ดโชว์เดี๋ยวนี้เลย
เธอสนใจ โอ้ย โดดไม่ขึ้นจังมัน
ไม่ได้แล้ว เก็บเอ็ดโชว์ไม่ได้แล้วเดี๋ยวไม่ขึ้น โคตรเงียบเลย อุ้ยทางขวา ทางซ้าย ทางขวา ทางซ้าย ทางซ้าย ทางซ้าย
One enemy remaining.
ทางซ้ายด้วย ทางซ้ายด้วย
อุ้ย
อืม
เอาวะ
เออ
อุ้ยฟุตบอล
จะเสกเธอให้สนใจจะเอาอะไรก็ว่ามา
เออ
ชีวิตหวาน
Switching sides.
เมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
เออเออ
หาบินไปด้วยกัน
เออ
ไปตัดเองนะแอเธอร์ไปตัดเองนะ
อะไรนะอ๋อ
ไปตัดไฮไลท์เองขี้เกียจ
ไม่เป็นไร ของแบบนี้ เดี๋ยวมันก็มีมาบ่อยๆเอ้
เอ้ยเอ้ย
ย